หย่อนทันทีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตำเสร็จแล้วหลับพุงใหญ่กว่าทุกครั้ง
น้อง ตายไหมเนี่ยกูถามมึงก่อนตายไหมไอ้เหี้ย
ลุงครับผมเตือนด้วยความหวังดีอย่าไปคลินิกหมอฟันนะครับ
ครับ ทำไมอ่ะ
จะโดนข้อหาคดีฟอกเงินฟอกทอง ลุงเอขาระวังน้ำมันกระเด็นเข้าแขนนะเป็นห่วงหนูว่าเอามือชิงแนบกระทะก่อนเลยดีกว่า
ปาน ขา <laughs> น้องมันเป็นห่วงอะค่ะ
ขอเยี่ยวลงไปในชามได้ไหมครับ
กลัว ไม่ได้ครับเวลามันกะว่าเฮ้ยเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นชิงก่อนเลยเอาแขนแนบก่อนเลยไหนๆก็ไม่โดนแน่ๆ
ไม่เดี๋ยวนี้สัตว์เลื้อยคลานมันวิวัฒนาการมาทำอาหารกินเองได้แล้วหรอครับ
เนี่ยมึงเห็นกูเป็นตัวเหี้ยมาทำอาหารเลยไอสัตว์เนี่ยมึงดูเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยฉันเลยเนี่ย
ชอบนะคะรักนะคะคิดถึงหนูไหมคะ
คิดถึงจ้า
แต่หนูไม่ได้บอกลุงคะหิ้วขนาดนี้คงมีคนเอาแก่ สวัสดีครับผมชื่อเอกอายุ 28 เงินเดือนหลักแสนขนาด
เฮ้ย
55 ต้องการหาแฟนคุณสมบัติเอาเก่งไอบีลุงเอได้เลย
น้องมึงมาหาผัวหาเมียกันในไลฟ์กูแล้วเนี่ย
บอกดีใจที่ลุงเอทำลาบวันนี้นะครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะถ้าทำวันพฤหัสมันสับบอดี สีเป็นน้ำตก
มันจะเป็นน้ำตกถ้าสับบดีนะครับ
เอคีบที่โกนขนน้องชายต้อง
ครับ ไข่กูมิ่ง
แพงชิบหาย
เก็บไว้ให้พ่อมึงใช้แต่เท่านั้นนะให้พ่อมึงใช้นะมีดในครัวอะไรให้ขูดไปเลยบาดควยก็ไปดูอีเหี้ย
วันนี้วันลุงเอครับผมผู้จัดการโยชิเองนะครับอยากติดต่อ
ครับ เฮ้ย
collab ต้องติดต่อที่ไหนครับ
น้องเอาแล้ว เอาแล้ว
ลุงเอครับชวนแคนดี้สาวเวียดนามมากินลาบที่ลุงทำเป็นภาษาเวียดนามหน่อยครับ
ดุงใดดูใดดูดูดู ดูดูดูปั๊บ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 ดูดูดู
ครับโทรศัพท์วางไว้ไกลอีกนิดครับอันตราย รักแร้ลุงเปรี้ยวกว่ามะนาวอีก ใครปล่อยแม่ไม้ตุรกีมาทำอาหารตรงนี้วะ
ย้วย ไม่ใช่แม่ไม้ตุรกีค่ะอีสัตว์
ลุงเอครับผมถามลุงหน่อยครับลุงเอเป็นเยพันอะไรครับพอดีแม่ผมถามว่าดูเยอะไรอยู่
ครับ ครับ อ่า เนี่ย
ลุงถามจริงๆนะอร่อยจริงเปล่า
ครับ จริง
เห็นมุงบอกอร่อยแต่เติมเครื่องปรุงไม่พักเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโม ทำไมวันนี้เข้ามาเจอผีปอบนั่งไลฟ์คะ
ไม่ใช่ผีปอบค่ะอีสัตว์ค่ะไม่ใช่ผีปอบกูทุกคนโคตรเผ็ดเลยอ่ะ
ลุงเองูอะไรเตะบอลได้ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอบผิดตามิดตายนะติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยงูโนเฟนัลเดสปังตามิดตาย
กูจะตาย งูอะไรเตะบอลได้งูบราซิล งูบราซิล
มาแล้วครับรายการใหม่ทำอาหารบ้านยายนุชกินปุ๊บมิดตายปั๊บ
มึงแหละทำอาหารบ้านยายนุชกินมุดปิดตายปั๊บอีควาย
ลุงเอครับผมขอเสียบลุงหน่อยครับอาซ่า
ครับ ไม่ได้ครับเสียบไม่ได้ครับขอเสียบกันง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ครับ 1,500 รวมห้องครับ
เอาล่ะครับจังหวะนี้โรนัลโดเลี้ยงเข้ามาเขตโทษและยิงเข้าประตูไปแล้ว
เฮ้ย
สู
อุ้ยพี่โด
้ ลุงเอครับผมขอเหอะสั่งปากเปล่าระวังปากแตก
ครับ กูไม่ได้เคยสั่งกูยังไม่ได้สั่งเลยอีเหี้ยชีพน้องครับ
ลุงเอครับมดสอบดีเลโดเนท 21.00 อยากเย็ดหีลุงเอ
นะครับอยากยึดลุงเอทั้งที่กูมีแต่กูนะครับกูก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ชิมเลยนะเนี่ย
เต็ม10 หักหมดไม่สลดหักต่อ
ไม่กล้าชิม ไม่กล้าชิมด้วยนะครับเพราะดูจากสีดูจากอันนี้แล้วแต่ว่ากูว่ามีน้ำลายแตกกันบ้างอะวันนี้
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมบอกกูว่าอร่อยแต่กูอยู่โรงพยาบาล
โอ้โห
ไลฟ์นี้สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าตราหมาหงอยของแท้ต้องมีเส้นโมยอยู่ในขวด
น้อง ไอสัตว์ โอ้โห ไอ้เหี้ย
ถ้าลุงเอไปขายส้มตำนะกูว่าถ้ากูเป็นลูกค้าแล้วสั่งอาหารวันนี้คงได้กินพรุ่งนี้อ่ะ นี้ทำตามกันไม่ได้เพราะใช้กลิ่นคาวและความเปรี้ยวจากรักแร้เอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมะนาวแท้แพ้รักแร้เพชรฆาต
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่รักแร้ไม่ใช่คาด
ลุงใส่ชูรสเป็นกำขนาดนั้นไม่อร่อยกูแนะนำให้ซื้อกินเอา เพิ่งตื่นเลยรีบเข้ามาดูป่าเข้ามาตกใจมากค่ะสกปรกไม่ไหวเดี๋ยวหนูเรียก1669รอนะ
ทำไมอ่ะ ไม่ใช่ค่ะนึกว่าหิวน่ากินไม่ไหวสกปรกไม่ไหวไม่ใช่ค่ะ
ลุงเอครับสนับสนุนโดยปลากระป๋องตราซ้ำแม่ครัวจะมั่วก็ดีจะปี้ก็ได้สู่ความจังไรเด็กไทยทุกคน
จะมัวก็ดีจะปี้ก็ดีสามแม่ครัวน้องนะ
มานี่คือส้มตำที่แพงที่สุดในประเทศเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครกเดียวได้เป็นหมื่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมส้มตำทรชนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสกปรกเป็นปกติ ลุงเอเป็นสตรีมเมอร์ที่เก่งและฟ้าประทาน โทษเกิดมาทำคุยอะไร รักหยกหยก ลุงเอครับซอยผักแล้วอย่าลืมอีกซอยนะครับซอยซอยซอย
ครับ ซอยอะไรวะ ซอยอะไร
ซอยซอยนกพุ่มหลี
นกคุมลีบินข้ามไปใต้ซุมโมกไทยบอลนกตอกตอกยิงยง
ลุงปอบมองโกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคำแรกไอเฮียเอทำทรงใส่พริกเยอะที่ไหนได้ลูกชุบไอเวน
ลูกชุบพ่อมึงเถอะลูกชุบไอสัตว์อ่ะอันนี้ให้ซูมใกล้ๆนะครับดูสิ
เอาจีบีดใส่ครก
ดู อันนี้ลาบหมูนะครับ เดี๋ยวถ้าวันหนึ่งลุงเอเลิก stream นะ
ตำเบาๆหน่อยครับเดี๋ยวงูจงอางตื่น
ครับ ถ้าวันหนึ่งลุงเอเลิก stream คนที่ดูลุงเอโตขึ้นมาเนี่ยลุงเอจะเปิดร้านอาหารมากินกันด้วยนะครับ อย่างน้อยๆคุณเคยดูผมทำอาหารเอาอย่างนี้
ด่าเพื่อนบักครีบักนาวครูครูแล้วก็ชิมเบิง
เอาไหม เราทำ challenge จับเวลาเรากินห้ามกินน้ำ 10 นาที
ลูเองับ โจของฝาก
เอาไหม
แปรงฟันหน่อยนะงับเหลืองอ่อยเลย
เดี๋ยวเรามาทำ challenge กันไหมลุงเอไปเตรียมน้ำก่อน
ไอฟันจีนเทาไอไวสโลไอน่ารัก
เอาไหมเรามาทำ challenge กัน
คำคมวันนี้โกรธคือบ้าหมาคือโบ้โง่คือมุง
หมาคือโบ้
อย่าให้ลุงกินพริกเยอะเลยแชทเดี๋ยวจะตายโหงก่อน
เนี่ยกูว่าใกล้แล้วเนี่ยทุกคนอย่าให้กูสำลักนะกูตายได้จริงนะ
รู้อร่อยที่ปากลำบากที่ตูด
โอ้โห
ลุงสมองมันกุ้งครับเคยไหมครับรถติดไฟแดงอาเอเอามีดปาดคอเพิ่งเรียกร้องครามใจ
ครับ มึงไงสมองมันกุ้ง
ทหารอยู่ชายแดนใต้เวลาเครียดเครียดมีลุงเอนี่แหละที่ช่วยให้สำเร็จความใคร่ได้
เฮ้ย น้อง
อร่อยปากลำบากตูด
กูว่างานนี้ลำบากด่ากูแน่ไอ้เหี้ยไม่ต้องกูว่ากูได้ยัดแน่ไม่ต้องยัดเลยสัตว์พุ่งพรวดออกมาความรักก็ไม่เหมือนเหี้ยเลยแล้วตอนนี้ไอ้สัตว์เหมือนว่ากูต้องเรียกหมอแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย
เอาพริกทาร่องดากให้200
เก็บไปให้พ่อมึงใช้เถอะ200นะ
นี้สินะที่มาของส้มตำพันล้าน ลุงเอโคอันนี้ไม่ทราบว่าที่ไม่กินสักทีเพราะรอจุดธูปก่อนหรอ
กูไม่ได้รอจุดธูปกูแดกอยู่ลูกอีเหี้ย
ลุงเอคอแอบถ้าตุยเดี๋ยวผมกดไลค์ให้
ครับ
ดีน่าจังทำส้มตำหรอครับ
ไม่ได้พูดเรื่องแต่วิกก่อน
ตำนานจริงแม่มตำตั้งแต่6 โมงยังไม่ได้กินนักวิจัยชี้มนุษย์ที่เห็นในจอเป็นบุคคลแรกที่เกิดมาโดยไม่มีสมองบื้อๆจริงๆงงัวรสชาติอาจโดนใจแต่ไตอาจโดนตัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครกที่ลุงตำเคยอยู่ในโฮรัมผมมาก่อน ลุงครับข้างบ้านผมตำอะไรไม่รู้เสียงดังผมเอาไฟเผาบ้านมันเลยดีไหมครับ
ครับ ใจเย็นน้องค่อยๆคุยกันก่อนนะครับมันอาจจะเป็นเหตุสุดวิสัยก็ได้
เห็นส้มตำทนไม่ไหวแล้วเว้ยเออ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 ช่วยด้วยช่วยด้วยฟัวฟัวฟัว
ทำไมอ่ะ ทำอะไรน้องทำอะไรอ่ะ เป็นอะไร มึงเป็นเหี้ยอะไร
ลุงเอครับช่วยต้อนควายหน่อยครับมันไม่ยอมเข้าคอก
คะ โม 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 โม
อย่าปากบอกคนดูกูไม่เหมือนชาวบ้านแต่เมืองช่วยเหมือนมนุษย์ให้ได้สักวันก่อนนะเอยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านของเราอร่อยทุกจานบานปลายทุกคนอร่อยจริงๆพร้อมยิงคนทำวันนี้เข้าค่ายลูกเสือร้องเพลงกันตำมะละกอส้มตำมะละกอส้มตำมะละกอส้มตำมะละกอฟันส้มอุ้ยหน่อแตดเป็นพืชนิดใดคะ
หนอแต่อยู่ที่มึงนั่นแหละอีสัตว์เป็นพืชชนิดใดมาเดี๋ยวกูทำให้ดูนะกูจะเบื่อไอ้หน่อมึงขาดเลยอีเหี้ยมึงมาเลย
ลุงครับลุงว่าหนังโปญี่ปุ่นรัสเซียแอฟริกาลุงว่าชาติไหนร้องเสียงดังและเสียแอวที่สุด
กูว่าญี่ปุ่นนะเวอร์สุดไอ้เหี้ยยังไม่เดินแย่ร้องไปแล้ว
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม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 ไอสักกินเยอะเสียงหลงเลยขอน้ำหน่อย
ไอ้เหี้ย ยังไม่ทันเอาเข้าเลยไอ้เหี้ย อากิมินาอากิมินาไม่ได้อากิมินา ร้องเหมือนควายถูกเชือดอะ
เยี่ยวขอบคุณพี่เอที่ทำให้ผมมีความสุขในทุกวันพี่เป็นไอ้จ้อนของผมเลยเล็กสั้นแต่ขยันซอย
จริงเหรอ ไอดอลดีกว่าน้อง ไอไม่ใช่เป็นไอจอนนะครับเป็นไอดอลดีกว่านะ
ลุงเอครับที่บ้านผมเวลารถน้ำมันรถหมดจะไม่ไปเติมที่ปั๊มแต่จะไปซื้อรถคันใหม่แทนครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรวย
ครับ ไปที่ไหนอ่ะ โอ้ โห
น่ากินค่ะไม่ใช่ส้มตำนะคะหมายถึงลุง น่ากินครับคนทำ
จริงเหรอ
ลุงเอเป็นเกย์55
จ้ากูอยากเป็นเกย์จ้าทำไมอ่ะมึงอยากโดนโบงไหมล่ะอีเหี้ยไหมล่ะ ติดแดงมากไปเลยอีสัตว์
มุงก็กินสักทีเถอะบ่นอยู่นั่นแหละชาลงชาเลนคุยอะไรปัญญาอ่อน
มึงอะปัญญาอ่อนอีเหี้ย
ลุงเออาหน้าไปใกล้ๆลาบหน่อยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโอ้ยแยกไม่ออกอันไหนลาบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอไม่ทำลาบหน้าก็ลาบ
แยกไม่ออก
ทำงานไรเดอร์วันแรกเหนื่อยมากขอกำลังใจหน่อยครับลุง
สู้ๆนะครับน้อง
ผมต้องไปสู้ต่อแล้วครับแปลงร่าง เลี่ยถาดให้ดูหน่อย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 
เพื่ออะไร
ขอวิธีจีบสาวฉบับลุงเอหน่อยครับ
ขอดูบอกขอดูหนอแต๊ดหน่อย
ลุงถากินหมดได้นอนในห้องน้ำเน่ พรุ่งนี้เดี๋ยวก็ลงในชุมชนว่าอยู่โรงพยาบาลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบิดเสมอเมื่อเธอต้องการเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอร่อยปากลำบากกว่าวูดช่วงนี้เอหิวเงิน stream 3 วันแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอร้อนเงินวันนี้ทำเมนูส้มตำอะไร
กู stream 3 วันก็ผิด ไม่ stream ก็ผิด
ตำหัวพ่อมรึง
เกิดมาหายใจก็ผิดอีเหี้ย
พอคนทำเองยังเบรกไม่ได้แล้วยังจะเปิดร้านขายอาหารอีกยังไม่เปิดร้านก็เจ๊งซะแล้ว เอลองคิดเชิงทดแทนคุณส้มตำถาดนี้ถ้าพ่อแม่เราที่นั่งแทเสาบ้านแดกอยู่ได้กินจะดีแค่ไหนนะ
น้องน้องน้องพ่อแม่กูไม่ใช่ปวกไอ้เหี้ย
ลุงเอเก่งทำอาหารใช่ไหม
ใช่
ผมอยากรู้ส้มตำต้องใช้ส้มอะไรตำส้มเขียวหวานหรือส้มเช้ง
ส้มตีน ส้มตีนกูเนี่ย
เอนี่ปีเตอร์เซบาสนะเด้ามะละกอให้ดูหน่อยขอแบบแรงๆ
กูต้องเชื่อมึงใช่ไหมไหนปีเตอร์เซบาสปีเตอร์เซบาสไหนไอ้เหี้ย
การละครจัด
อยู่บ้านชื่อบักเซียว
ซัมออย
ร้องปีเตอร์เซบาสไอ้เหี้ย
จิตปรุงแต่ง
อยู่บ้านแม่เรียกบักเซียวกูจะรั่วปีเตอร์เซบาส
ทำเป็นแกล้งเผ็ดนะเอการละครชิปหายเห็นนะใส่ลูกชุบพริกปลอมไอเวน
มึงมาแดกเธอพริกขนาดนี้แกล้งให้กูดูหน่อยอยากรู้ว่ามันแสบจริงไหม
ลุงเอครับพรุ่งนี้หมอเสมนัดไปตัดไหมแผลผ่าตัดผมควรพกถุงยางไปไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรู้มือ
ครับ มึงพกไปทำเหี้ยอะไรน้องไปตัดไหมมึงกลัวแบบมึงนั่งรถอยู่เนี่ย
จบส้มตำแล้วเอามาปัดร่องดักหน่อยครับ
มึงกลัวมึงนั่งรถระหว่างทางไปพ่อมึงขับไปเนี่ยมึงต้องคุมถุงกลัวทำไมเวลาพ่อมึงตกลูกระนาดแล้วเสียวจะแตกเลยอีควาย
ผมโดครั้งแรกครับเปิดเข้ามาคิดว่าป้าข้างบ้านมาไลฟ์เปิดกินส้มตำ
ฮ่า มึงกลัวมึงตอนมึงขับลูกระนาดเนี่ยมึงเสียวมึงแตกแล้วตอนลงลูกระนาดตึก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 
ลุงเอครับกินส้มตำอันตรายนะคะดอกจันดอกจันถ้ากินเริ่มงูจงอางเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงูจงอางใหม่สตรีมเมอร์หนึ่งเดียวในไทยนั่งเล่นเกมคนดูไม่ถึงหมื่นนั่งกินข้าวคนดูหมื่นกว่ากูจะบ้าคนไทย
แล้วมึงอ่อนไหวขนาดแตกกลางทางเลยไงมึงต้องเตรียมถุงไปลุยควาย ไอ้ได้ตัดแน่
ลุงเอคะรู้ไหมคะว่าทำไมลุงไม่มีแฟน
ทำไมอ่ะ
ให้500 บาท
ทำไมอ่ะ
นั้นไงคะโดนหลอกแบบนี้ถึงไม่มีไง
ต่อ
เอไม่ได้น้องๆพรุ่งนี้ลุงขออนุญาตบิดนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรุ่งนี้พี่ต้องนั่งแช่ในส้วมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโถส้วมลุกเป็นไฟ
ว่า11 Super Chat เฮ้ยแต่อร่อย แต่อร่อย
วีวอวีวอวีวออวายอวีวออสันภากรมาแล้วครับหลานยายหนอมอยู่ไหม รู้หรือไม่คนเราไม่สามารถนำมือทั้งสองข้างมาถูแล้วละเลงบนใบหน้าได้
เนี่ย
ครับผมเก่งมากเลย ลุงเอครับวันนี้ผมเรียนศิลปะเรื่องการแกะสลักผมเลยเอาระเบิดมือไปแกะสเกาผมผิดไหมครับ
อุ้ยเดี๋ยวน้อง น้องกูล้างหน้าก่อนไอ้สัส
A few moments later.
ต้มตำลุงเอกินไม่คายเพราะตายก่อนกลืนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมส้มตำอัปมงคล
น้องมันเริ่มเผ็ดความเผ็ดเริ่มมาแล้วด้วยไอ้ฉันแสบทั้งเผ็ดเลยตอนนี้
ลุงเอยย่ากินจนหมดนะคะหนูว่าแดกหมดนี่ได้ไป meeting กับฮกลกซิ่วแน่เลยค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป็นห่วง
น้องมันให้กู meeting ฮอกลูกซิ่วน้อง
ลุงเอครับอยากเห็นจูดี้ลุงได้ไหมครับ กระเพาะบอกไม่ไหวแล้วแสบมากร้อนมากส่งคำเตือนหาดากพรุ่งนี้เมืองไม่รอดแน่ กินเยอะๆนะครับเดี๋ยวก็อยู่กินอะไรแบบนี้ได้ไม่นานแล้วครับ
น้องกูจะไปเฝ้าพระอินทร์แล้วน้อง
พรุ่งนี้สอบสัมภาษณ์เข้ามหาลัยอยากขอดูจูดี้ลุงเอเป็นกำลังใจหน่อยได้ไหมครับ
เอาไอ้สัตว์ดูจะควยกูนี่เหี้ยดูไอ้สัตว์
คนดูหมื่นคนไม่มีอะไรทำกันใช่ไหมคะถึงมาดูเสือดาวกินส้มตำ กูว่าเป็นอย่างที่โดนั้นบอกเดี๋ยวก็ลงชุมชนเข้าโรงพยาบาลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพ่อชื่อมิตรพอแอดมิดไม่ต้อง นี่ผู้จัดการน้องโยชินะคะน้องโยชิฝากถามว่าใส่พริกในส้มตำกี่เม็ด
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
น้องกลัวแสบหำ ลุงเอครับอวยพรให้โตสอบผ่านโอบท่า 0.5 หน่อยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเด็กๆท่า 0.5
พี่กับส้มตำอะไรเผ็ดกว่ากัน
ลุงเอครับผมให้ 500เลยเอาคางคีบส้มตำให้ดูหน่อยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคางงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟันเหลือง
มาไม่เพลงไม่ดังกูดังเองก็ได้ ดาวเทียมที่อุโนโตเต
วันนี้หนูเพิ่งได้ข่าวว่าเพื่อนเสียเมื่อเช้าหนูขอกำลังใจให้เพื่อนๆในห้องหน่อยค่ะ
ซาริกาดาอเมริกาอเมริกา อุโนโตเต วันซัมเดย์วันซัมเมริกาเอสเดบอมเดเอสเดบอมเอเวไอเอไอ
ลุงเอครับบอกรักแก้มใสให้หน่อยครับ
อูเดกเดฟาริกาเดซิวะอาริกาเดวะเซอุโนโตเตเตเต
ผมเสียมารยาทไหมครับที่แอบเล่นมือถือแฟนแต่ดันไปเห็นคลิปแฟนโดน 2-1 จากรุ่นน้องมหาลัย
เพลงไม่ดังกูเต้นเองกูร้องเองเต้นเองเจ็บโนโตเตโซเดมาคอม
สวัสดีครับตาแก่ๆจะลงโรงทำไมยังเป็นเกย์แก่
โซเดมาคอมเดมาคอมซีดีบัม โซเดมาคอมดีคอมเด็ดซัมโซเดมาคอมเมมาบัมเด็ดคอม
ผมก็ชอบอาหารอีสานครับลุงยิ่งหอยสาวอีสานขาวขาวอูมอูมยิ่งชอบเลยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลียหมดไม่สนลูดใคร
โซเดมาคอม โซเดมาคอม โซเดมาคอมเดมาคอมดับบอมเอาไป3 4โซเดมาคอมโอ้
ลุงเอครับลุงเคยคิดไหมครับตอนตายตอนวิญญาณออกจะทรมานขนาดไหนลุงเอตอนนั่งคลีเคยก้มไปดูผลงานตัวเองไหมครับว่าเป็นก้อนหรือเหลวเหลว
โซเดมาคอมโอ้ โซเดมาคอมบัม เดมาคอม
ยายเห็นหมีคำรามใส่หมากลัวหมีกัดหมาจึงพาหมาวิ่งหนีหมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสูตรคุณยายกลืนก็ตายคายก็โคม่า
เคย ใครเคยมั่ง
ส้มตำหรืออาหารหมาครับลุงแนะนำให้เลิกกินส้มตำแล้วมากินน้ำขมดีกว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอคางโปก
ใครเคยไป กูทำบ่อยๆเนาะ ก้มดูผลงานตัวเอง ใครเคยทำบอกมาใครเคยทำบอกมาไอสัตว์ก้มดูผลงานตัวเอง
3 ลุงเอคะ วันนี้เป็นนักโลลังเอ I really want to go abroad I really like it I love you always I really want to hug Uncle A จากประเทศไทยนะครับ
แปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่าอะไร อ่ะ <laughs> มึงจะพิมพ์อังกฤษหาพ่อมึงเหรอ
เป็นกำลังใจให้ลุงครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกรรมที่ดีคือกำดอชักว้าวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอดูดากหน่อยครับ
ขอบคุณมากครับ 100 ครับ ได้ครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอดูดากหน่อยครับ สาธารณสุขตะลึงค้นพบเมนูอีสานใหม่คาดเกิดจากสเตมเมอร์ชื่อดัง
ชื่อเมนู
ส้มตำกดไลค์แห่ง minecraft เดินไปเปิดหน้าต่างแล้วพูดว่าเบื่อส้มตำอยากแดกส้นทรีน ลุงเอกินเผ็ดมากๆไม่ดีนะเพราะในพริกจะมีสารอัลต้าลูซิเฟอร์ไมนัสตี้ไซทำแสบกระเพาะผมมั่ว
เบื่อส้มตำอยากกินส้นตีน
ขอเลียรูชมุกหน่อยครับ
รู้จมูกเหรอเอาดิ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ทำไมอ่ะ
ตอนกินกับนอนคนดูเป็นหมื่นพอเล่นเกมคนลดแต่ยอดครบแล้วยิ้มได้ ลุงหน้าตาหล่อเหมือนพี่ป้าดที่เป็นดาราเกาหลีเลยป้าดวัดสุเทรด
จริงเหรอ
เปรตวัดสุทัศน์
มึงแหละปัดวสุเทศไอสัตว์ไอเด็กเป็ด
ไอซัสเอหัวคู โวย
โอ้โห
ส้มตำน่ากินมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ลุงเอก็น่านะคะ
หน้าอะไรน่ากิน
น่าโยนให้เสือแดกมากๆเลยค่ะ ผมจะสะกดจิตตะลุงเอมอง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 ฉันมองแต่ telephone เมื่อไหร่เอจะ confirm รักกับอรุณคนนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรูโบงเอ
น้องอรุณมึงอย่าจะลองล่อแต่รูโบงกูตั้งแต่เฮียนี่แม่งเป็นหลายเดือนแล้วเนี่ยน้องอรุณเนี่ย จะล่อแต่รูโบงกูไอสัตว์
ลุงครับจุดที่สูงที่สุดไม่ใช่บนดอยนะครับแต่เป็นจุดที่รอคอยแล้วเขาไม่กลับมา
ครับ เป็นอะไรอ่ะ
ลุงเอเคยคิดเชิงโกไหมครับต้องทำยังไงให้ยิงเข้าหนึ่งต้องเอาโซดี้มาอมครับชัวร์จากปากลุงเอค่ะหนูเปิดร้านข้างๆร้านชายสีบะหมี่เกี๊ยวชื่อร้านหญิงสีกระหลี่ล้วน
เสียบ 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 ตัด ขา ชื่อว่า
ลุงเอครับที่หน้าลุงเอเป็นแบบนี้เพราะมะเร็งหรือบาดทะยักหรือพันธุกรรมครับผมสงสัยมากๆครับตอบผมด้วยนะครับ เปิดตี้ปล้นร้านทองเยาวราค่ะสาขาระนอง ลุง super chat 1,000 ค้นหาใน Google มัน31 บาทนะ เจอหญิงสี่กะหรี่ล้วนเข้าไปกาลาตาซารายกูเงียบเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดนเส้นเอจัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูจะแบ้
ยิงสี่กะหรี่ล้วน
ลุงคางโปกกระปอมครับ
ครับ
วันนี้แฟนผมขอจุกจุกผมเลยมัดให้เลยกลางหัวหนึ่งจุกแต่ถ้าสองข้างนี้แกะนะ ลุงฟันสีบาทพระค่ะ
กรีดดิบคอนกรีต คะ
ลุงเป็นสตรีมเมอร์คนโปรดของหนูเลยค่ะ
จริงเหรอคะ
โปรดเถอะไปแปรงฟัน ถ้าลุงเป็นนักเลงมีคนขับรถชนท้ายลุง
อ่ะ
ลุงจะใส่กับเขาไหมแต่คันที่ชนเมืองพ่อเมืองขับ
ใส่ดิรอ
เควนชานาเต็งเน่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 งเต็งเน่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 งเควนชานาเต็งเน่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 งเควนชานาตอนนี้ผมอยู่โรงพักครับผมต่อยกับเด็กปั๊มผมบอกเต็มถังครับมันบอกเต็มถังและเติมทำไมคู่เหวย
เฮ้ย
ถีบเก้าอี้ใหม่หน่อยครับถีบเก้าอี้ใหม่หน่อยครับถีบเก้าอี้ใหม่หน่อยครับถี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 บ
ให้กูทำสตรีมเมอร์บ้านไหนมันนั่งถีบเก้าอี้
หยุดเรียบร้อยดีเริ่มไลฟ์โดกันรัวๆพอช่วงท้ายไลฟ์โดริมงตังเริ่มหมดยาจกเริ่มมา เมื่อไหร่พวกมึงจะเลิกด่าลุงกันวะ สงสารลุงแกบ้าง
เออ
ไอชาติหมานี่มันก็มีหัวใจนะเว้ย
น้อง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 
ควยไรล่ะ ทำตั้งเยอะกินไม่หมดสักอย่างเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใส่ชูรสเหมือนพร้อมปลดเกษียณเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพ่อชื่อมิดแอดมิดไม่ต้อง ลุงเอขาหนูโดนโกงแน่ๆเลยเมื่อวานหนูซื้อนกแก้วมาไว้ในกรงมันไม่ร้องเลยค่ะทำไงดีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสบู่
ขา ทำไมอ่ะ เอาทำไมอ่ะ
สนับสนุนโดยฟิล์มกันรอยตราสนิทติดทนติดนานติดตลอดกาลเพราะแกะไม่ออก ลุงเอครับวันนี้ผมไปซื้อส้มตำทำไมได้มะละกอตำครับ
ครับ มึงลาออกจากการเป็นคนแต่ถ้ายากขนาดนั้นนะน้อง
เออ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 ช่วยกูโดวยเอเอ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 อไอเสียงมึงตอนโดนน้องโยชิ
เป็นอะไรครับ เป็นอะไรอ่ะ มือเสียงมึงไงเฮียโดนน้องชี้
ยิ้วอะไรไม่เต็งตึงติ๊กตอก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 ยิ้วยายขี่หียายเขียว
หิ้วอะไรไม่เต่งตึง
ลุงเอครับผมมาจากนาซานะพวกเราขอพาลุงไปอวกาศนะครับ
กูชนะ 3 เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไปไหม ดีแล้วเพราะอยู่ไปมึงก็รกโลกอีสัตว์
โอ้ย
ยายเอครับช่วยแกล้งดูดยาทีครับเดี๋ยวสิบตรีจะไปรวบแบบนิ่มๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยศที่เลื่อนคดีเพื่อนทั้งนั้น
ครับ หมิ่น
ธงชาติและเพลงชาติไทยคือสัญลักษณ์ของความเป็นไทย มึงหลอนปะ5 ทุ่มแล้วยืนทำเฮียไรอีกควาย ตั้งแต่ผมสักคงกระพันฟันแทงไม่เข้ามาทั้งชีวิตผมมีอยู่แผลเดียวตกรถเมล์เย็บ30
เฮ้ย
เข็ม
โอ้ไอสัตว์ไม่ตายก็บุญแล้ว30 เข็ม
ไอรูด่างลุงเอครับสิ้นเดือนนี้ต้องไปเรียนต่างประเทศแล้วเครียดมากๆทำยังไงถึงจะได้หรือไฮฝรั่งหรอครับ
ครับ ทำไมอ่ะ น้องมึงถามเรื่องเบอร์ทำอะไรได้บือเฮียอะไรเนี่ย
รู้ไหมครับควายมีสองประเภทควายสองขากับควายสี่ขาควายสองขาแดกหญ้าแล้วทำนาควายสี่ขาแดกน้ำตาแล้วทำใจ
เฮ้ยตัด
ลุงเอครับผมขอเอากระบองสารพัดนึกยัดรูชมพูทวีปของลุงหน่อยได้ไหมครับเครื่องหมายดอลลาร์ตามิดยองนุช
ล้านวิว เสียบ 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 เสียบ
ลุงเคยรักใครสักคนไหมครับ
เคยครับ
ตอนนี้ผมรักไปหลายคนละครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดจากคุกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผู้คุมฝากโด
ทำไมอ่ะ
อีลอนมาทำจรวดความเร็วเสียงสู้ลุงเอก็ไม่ได้
มึงเปิดมาซะซึ้งเลยเฮีย กูนึกว่าจะมีแบบอะไรคมๆแบบ
สมองลุงเอพุ่งหนีด้วยความเร็วแสง
เจ็บๆไอสัตว์โดนจากเรือนจำพ่อมึงเถอะ
ลุงมาขอเป็นหุ้นส่วนร้านบะหมี่นะครับ
บะหมี่อะไรอ่ะ
ชายสี่กะหรี่สองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพร้อมรบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลียล้มแล้วซดต่อ
น้อง น้องมันเปิดร้านใหม่เนี่ยชายสี่กะหรี่สองเนี่ย
โยชื่อจะพูดแต่ก็พูดอย่างไม่คิด
รู้ไหมว่า
รู้ไหมว่าหนึ่งชีวิตของใครซ้ำไปซ้ำมาสมัตสะ
สมสารนะครับ
ลุงสตรีมทุกวันเหนื่อยไหมครับเดี๋ยวผมแจ้งสรรพากรให้จับลุงลุงจะได้พักผ่อนยาวๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนอนคุก
เหนื่อยครับ
9,000 กว่าคนทำอะไรอยู่กูโดหมดไปเป็นพันหาหมั่งไม่หามั่งพวกเมืองก็จะฟังอย่างเดียว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจน มองหาพ่อมุงหรอ
ไม่ได้มองครับ
อย่ามาตึงเดี๋ยวกูดึงมาตบ
เฮ้ยใจเย็นครับพี่
เรื่องของกู
เอา
พัดลมเบอร์ไหนแรงสุดเบอร์1 บาทเบอร์2บาทเบอร์3บาท
เบอร์ 5 เบอร์3
ไม่ถูกเพราะเบอร์9มิลลิเมตรที่ยิงหัวพ่อมึงไง ลุงเอครับบอกดรีมไปอาบน้ำหน่อยครับผมกุยมันยังไม่อาบน้ำตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้
A few moments later.
ถ้าวันนึงไม่มีคนรักลุงแล้วลุงก็มาอยู่เคียงข้างผมได้นะ
เฮ้ยมึงรักกูเหรอ
เคียงข้างตีน มีเพลงมาร้องให้ฟังครับแต่ไม่ไปพันทิปแต่ไม่ไปพันทิปแน่นอนอุบลไม่ต้องร้อง ลาร่าภูมิใจในตัวลุงเอนะคะที่ยังมุ่งหน้าค้นหาไดโนเสาร์ต่อจากเมื่อวานสู้ๆนะคะ
จริงเหรอทำ ขอบคุณค่ะน้องน้องลาล่า
ไดโนเสาร์ก็แค่ความฝัน
ทำไมอ่ะ
ตกดึกสอดไส้เพื่อหาเงินไปสอดใส่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาตามิเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีเด็ดตัวท็อปอุบล
โอ้โห ไม่ได้สอดไส้หาเงินเป็นสอดใส่ครับ ไม่ได้ทีเด็ดตัวท็อปครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวเหลี่ยมใจเกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปากกระเบนเดนนรกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโกแก่แย่รู้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพระพิชัยดาบแหลมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหลี่ยมเที่ยวเยี่ยวราดน่อง
มึงแหละ มึงไปเรียนมาจากไหนพระพิชัยดาบแหลมนี่เฮีย
พ่อผมชื่อเอิร์กอย่าล้อชื่อพ่อผมนะครับ
เอิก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 
นั่นแหละเสียงมึงตอนโดนน้องโยชิ ลุงเอเคยติดไฟแดงแล้วเห็นเด็กขายโดนัทไม่รู้จะทำไงเลยลงไปชูวูแล้วบอกเด็กว่าสู้ๆเป็นกำลังใจ
ไม่ได้อุดหนุน เด็กขายโดนัท
แม็กเจนมานะมา
นี่เหนื่อยเหงื่อแตก
ถ้าเธอเหนื่อยล้าเอาควยเข้าปากอย่างน้อยก็ไม่ได้เย็ดกันมา
กูเห็นแล้วเอ้ย โอ้โหแม่งน้องเขาสู้ชีวิตมากเลยว่ะ ลงไปปุ๊บ
ไอลุงช่วยด้วยโอ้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 ผมให้ไฟกินจีบีดตอนนี้แม่มดีดไรขวิดกูช่วยด้วยช่วยด้วย
น้องสู้ๆนะครับ แล้วกูก็เดินกลับขึ้นรถบอกน้องสู้ๆ
ขอกำลังใจครับผมมีอาชีพเสี่ยงชีวิตต้องคอยวางแผนทำงานกลางทะเลใช่ครับผมเล่นน้ำเต้าปูปลา
รูดซิปออก เฮ้ย เฮ้ย วางแผนพ่อมึงเถอะไป
ลุงครับวันนี้ผมเจอจ่าเฉยกลางสี่แยกเขาโบกมือแสดงว่าเขามีใจผมควรซื้อถุงยางเลยดีไหมครับ
เสี่ยงชีวิต เนี่ยจะซื้อแต่ถุงอย่างเดียวพวกเฮียเนี่ยแม่งกูว่าเนี่ยสปอนที่กูรอคอยคือถุงนี่แหละตอบโจทย์พวกมึงเลยแหละไอ้เฮียขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยล่ะเข้าสักทีเถอะ
ตึกตึกตึกโตโตตึก
เสียงอะไร
สักกิโลไหมลุงเอ
เสียงอะไรอ่ะ
ตึกตึกตึกโตโตตึก
อะไรอ่ะ
ลองกลอง ลุงหมาหลุดโค้งครับเลียจนลิ้นแทบขาดเธอบอกว่าแค่รู้สึกถากถากแสบลิ้น
เสียบ เสียบ
เอเป็นเยไรครับ
เสียบ ไอ้สัตว์ กูก็ว่าตึกตึกตึกโต๊ะอะไรวะสักกิโล
สาระผมจะเดินไปปิดม่านให้แม่แต่แม่ผมบอกให้ปิดให้มิดผมต้องเก็บของไปหาลุงมิดใช่ไหมครับ
ไม่ต้องเสือกมานะครับน้องอยู่บ้านมึงนั่นแหละดีละนะไม่ต้องเสือกทอหำมานะครับมึงเนี่ย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวเหลี่ยมพิชิตฝันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมราชเวงดงเก้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไดโนเสาร์เหลาคาดอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรปเตอร์ตัวเมียหาผัวตัวผู้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีเล็กเซ็กจัด ข่าวด่วนแจ้งยกเลิกทรงผมสามขาวของตำรวจหลังชุดสืบพบปัญหาปลอมเป็นพระได้อย่างเดียว
ทำไมอ่ะ
มุงเห็นมังกรแล้วแต่มุงไม่หนียืนดูแบบภาคภูมิใจว่ากรูเจอแล้วให้คอเดียวเลยโง่ ผลวิจัยเฉยกดไลค์ก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตพรุ่งนี้ดีขึ้นแต่อย่างใด
น้องเราต้องหลบมังกรก่อนนะไอ้เหี้ย
ให้กูกดไลค์กูขอกดหน้าลุงเอแทนได้ไหมครับ
ไอ้เหี้ย ไอ้ หน้าทางฮีไอ้สัตว์พ่อมึงตาย
ไม่ขุดดินก็กินโชว์ให้คนดูไอพวกกูก็ดันโดไม่ขาดสายคนชอบใจเห็นอ้วนนี่นั่งเพนคูวายพอมึงไถสตรีมเมอร์ชาร์ตอัพฟรี
โอ้โห
ข่าวด่วนหนุ่มแอบขโมยเงินตู้บริจาควัดหลังจากอ้างว่าเห็นพระรูปทำมือโอเคโยม
อู้
ตอนนี้นำที่ 9,000 แล้วนะครับรูปจูดี้ลุงเอ
อีสัตว์ ก่อนอย่างคม
ขออนุญาตขับขายรหัส Minecraft ID แท้สนใจไม่ต้องทักมาเป็น introvert อย่ามายุ่งกับกูได้ไหม ลุงเอขอกำลังใจหน่อยครับคืนนี้ผมต้องนอนทั้งคืนเลยครับ
มันไม่เล็ง
ผมอยากย้อนเวลาได้จังครับ
เนี่ย ทำไมอ่ะ
เสียพ่อแม่ไปตั้งแต่เด็กๆเลยผมคือเดอะแฟลชเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวกว่าแสง
เฮ้ย ไอ้ The Fat ไอ้สัตว์ The Fat
แม่หนูชื่อโก้นะคะอย่าล้อชื่อแม่หนูนะล้อไปเถอะลูกอี
แม่ go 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 go
friendly ถ้างงก็ไปสิ
แม่ไอ้เหี้ย
วันอย่าท้อสิครับต่อให้เราแพ้ก็ทนเริ่มใหม่ได้ขนาดสมองลุงมันยังทนมึงได้ทุกวันเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงัว
เฮ้ยจริงเหรอ น้องมึงดูดิมึงดูการให้กำลังใจของพวกเด็กเหี้ยนี้สิ
ลุงเคยคิดไหมว่าบอสตัวจริงคือความโง่ของลุงเองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเด็กชายต้องสาบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเกิดมาพร้อมโหมด
ว่า
hard เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปีศาจในตัวฉัน
เกิดมาเพราะโหมด hard พ่อ
หนูรักลุงเอ
ขอบคุณมากครับ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอีกอะ อะไรอีกอะ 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 เอ้า อะไรอีกอะ
ลุงเอมีสมองนะครับทุกคนแต่ประโยชน์ของสมองลุงเอมีไว้แค่ขั้นหูเฉยๆ
อะไรอีกอะ กูโดนอะไรอะ
สวัสดีครับลุงเพิ่งได้มาดูไลฟ์สดครั้งแรก
สวัสดีครับ กูโดนผีหลอกตายเหรอ
สนับสนุนโดยยาหม่องตราสร้อยทองทาทาทาถูถูถูอู้หู้
อ่ะ ไม่เล่นเลยไอ้สัตว์ไม่เล่นเลยไอ้สัตว์เอ้ย
อักเสบ
อะไรวะแม่งอีเหี้ยงงเลยอะ
ทำเป็นหัวร้อนจริงๆแล้วฟอร์มอยากแรกข้างต่ออีซัส หน้าหยีบอกจะศึกษาตลอดเลยค่ะกดมาดูกี่วันก็บอกจะศึกษากดไลค์สิคะจะได้รอดไอ้หน้าหยี สนับสนุนโดยเกิบช้างเด้าเดินไม่ดูตะปูเต็มทีนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอดีตภูพังปัจจุบันพุงพลุย เปิดแล้วโครงการเด็กไทยโตไปไม่โดเนทช่วยลดภาระผู้ปกครอง หนูเพิ่งเข้ามาดูค่ะลุงเอทำลาบหรอคะ
ใช่ค่ะ
ปกติก็น่าลาบอยู่แล้วนะคะไม่จำเป็นต้องทำ
มึงไหนสัตว์หน้าลาบอีเหี้ย